สวัสดีครับ Pack Breaker กลับมาอีกแล้ว โอ้โหมีคอนเทนต์ที่อยากจะทำหลายอย่าง อย่างแรก ที่อาทิตย์ที่แล้วสัญญาไว้ว่าจะเปิด NBA Showdown ปี 2002 มันเป็นเกมการ์ดใช่ไหม แต่ต้องเก็บไว้ก่อนแล้วล่ะ ต้องเก็บไว้ก่อน เพราะว่าวันจันทร์ที่ผ่านมามีของเข้ามานะครับ นี่ อีกแล้ว Topps Basketball Series 2 นะครับ Topps นะครับ 1992 1993 นะครับ ผมตามหานะครับ Michael Jordan นี่สีทองอยู่ แล้วก็ Shaquille O'Neal Rookie ตั้งแต่เปิดมายังไม่ได้เลยนะ ยังไม่ได้เลย ยังไม่มีดวงเลยนะครับ ได้ตัวอื่นๆมาเยอะแยะ แต่ว่า สีทองเป้งๆ ยังไม่ออกมาเลย แล้วก็มี Beam Team ด้วย ถ้าได้ Beam Team นี่ก็โอเคเหมือนกันนะครับ แล้วผมจะมีคอนเทนต์อีกอันหนึ่งว่ามี คนที่ชมเขามาบอกว่าทำไมช่วยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ การสะสม เริ่มยังไงสะสมแบบไหนดีต้องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวใจเย็นนะครับ เดี๋ยวจะทำให้นะครับ แต่ตอนนี้ มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้อะไรนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำวิดีโอมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้ว ก็รอของนี่แหละ รอของของมายากมาเย็นจริง ๆ แต่อีกไม่นานก็มาครับ เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็กว่าจะมาถึงก็ เกือบเดือนกว่าก็เกือบเป็นเดือนเหมือนกันนะครับ ค่อยๆทยอยมา เรามาลุ้นกันเลยนะครับว่า จะโชคดีหรือยังไง โอ้โหถ้าใช้ได้ชาคีลโอนีลนี่ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมาลุ้นกันนะครับ โอ้โหนี่มายังไงเนี่ยกลับหัวกลับหางเดี๋ยวเราค่อยมา นี่ โอ้ ทำไงดีเนี่ย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงตอนนี้มันทุกทีมเป็นกลับหัวกลับหางไม่เป็นไรเอางี้แหละ จอห์นวิลเลียมส์นะครับแหม ปุ๊บ เจสันวิลเลียมส์ และแบรดฟอร์ดสมิธนะครับ โอ้โหไมเคิลวิลเลียมนึกว่าไมเคิลจอร์แดน ดิเคมเบ้มูทัมโบอันนี้ก็น่าเก็บนะครับอันนี้เคมเบ้มูทัมโบนี่เก็บไว้ยังหักแยกไว้ คนนี้คือ เลรี่ โอ้โหนามสกุลคริสทาวิก ปิง ทิมเพอร์รี่ เลเกอร์อเล็กซ์แบล็กเวลล์นะครับ ไม่ใช่ แมตต์บูลลาร์ด เดวิดโรบินสันโอเค แต่ก็ไม่ใช่ rookie นะครับ แต่ว่าเป็น Hall of Famer ก็น่าเก็บไว้ก่อน โอเคคริสเตียนเลกเนอร์อุ้ย โอ้ย โอ้ยผิดคนคริสเตียนเลกเนอร์นะครับ สีทองซะด้วย rookie ทองด้วยอ่ะ โอ้ยตาย ถ้าเป็น ชาคิลโอนีลนี่ผมดิ้นเลยนะครับ แต่ว่าคริสเตียนเลกเนอร์ก็การ์ดเขาก็เริ่มขึ้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ โอ้ เจเรนแจ็กสันนะครับแหมลุ้น เรจี้ลูอิสโอ้โห แต่ใบก็สวยนี่แหละเทรซี่เมอรี่ จอห์นเบอรี่โอ้โห ดูสิครับ ถ้าเป็นชาคิลโอนีลสีทอง rookie นี่ แต่คริสเตียนเลกเนอร์ก็โอเคนะครับคนนี้ ที่เขาเล่นนี่ไงจำได้ไหมในเขาเป็นหนึ่งในDream Team ไง แหมจำได้แล้วสิ โอเค ต่อเลยวะ Kevin Brooks Doc River ตอนนี้เป็นโค้ชอยู่ฮะ Olden Polynice Charles Barkley นี่ อันนี้ก็โอเคนะครับใบนี้ ลาซาลทอมสัน โหแต่ก่อนคนนี้อ๋อในชนิสตีซี่คิงนะครับนั่นก็บรรนาด บอบบี้ฟิลิปส์ บ๊อบจอห์นสัน โอ้โห โฮรัสแกรนต์นะครับ คนนี้จำได้ไหมโฮรัสแกรนต์ นะที่เล่นกับไมเคิลจอร์แดนเก็บไว้ผมชอบ เป็นส่วนตัว รัดนี่แมคเคร โจดูมโอ้โห นี่จะบอกให้โจดูมาสีทอง สมัยก่อนนี่เขาดีมากนะครับนี่ เขาก็เล่นดีนะครับ สีทองต้องเก็บเอาไว้โจดูมาส rookie โทนี่เบนเน็ต rookie อ่ะ rookie ใครอีก บาร์นฮิวสตันแต่ก่อนก็โอเคอยู่ เบรนท์ไพรส์ กับคริสสมิธ คริสสมิธโอ้ย rookie อะไรก็ไม่รู้ ได้มา rookie มา4ใบแต่อะไรก็ไม่รู้ Shaq นี่ยังไม่มาเลยนะครับ Shaq หายากเพราะสมัยก่อนนี่ การ์ดนี่ เซตหนึ่งมีหลายร้อยใบ <laughs> กว่าจะหาเจอ จอห์นซาลี่ จอแดนก็ยังไม่เข้าเนี่ยวะ โรเมโอ โรบินสัน แรนดี้วูด นี่ใครเนี่ย Harold Mine โอ้มี gold card gold card ของทีมอะไร gold card อุ้ยมาแล้ว gold card ของทีมว้าตายตาย Mark Price come on โอ้ย Clyde Drexler นะครับ ก็ดีเหมือนกัน Hall of Famer เก็บไว้ Stanley Roberts Travis Mays เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับความแตกต่างเดี๋ยวผมจะดูให้ดูนี่การเหตุผล เนี่ยครับ อันนี้หายากมาก เพราะหายากกว่า เพราะว่า มันเป็นขอบทองเห็นไหม นะนี่แหละ นี่แหละครับคือจุดประสงค์ต้องการหา Will Perdue Ella โอ้ตายมุกกี้ เอ็ดพิกนี่อ๋อ สตีเวนฮาวเวิร์ดคนสุดท้ายอาฮ่าสกาดี้พิปเปนนะครับ สวยงามเก็บ คนนี้ต้องเก็บ ยังไงก็ต้องเก็บ โอ้ยเหลืออีกนิดเดียวเองครับ อีกแค่3ซอง เราจะโชคดีไหมครับ Doug Overton ใครโอ้ Tom Tolbert Lance Blank Blank จริงๆ Reggie Miller นี่ another Hall of Famer นะครับ เก็บเอาไว้ Rex Chapman Craig Kite โห ไม่รู้จักเลย Isaiah Thomas นะครับ วันนี้เก็บไว้ต่างหาก Xavier เอ๊ะทำไมมันกลับหัวกลับหางกันอย่างนี้ McDaniel Chris Mullin นะครับ อันนี้ต้องเก็บไว้ก่อน Dell Curry เขาเริ่มดังกลับมาก็ดังๆ เพราะว่าลูกชายเขาอีกทีหรือเปล่าเนี่ย แต่เก็บไว้ดีกว่า การเขาเริ่มขึ้นแล้ว Will Perdue เพื่อนร่วมทีมของจอร์แดนเขาเก็บไว้การ์ดสีทองด้วยเนี่ย Elmer Spencer Rookie card นะครับ Rookie มีใบเดียวเหรอนี่ ใช่ Brian Howard Tom Hammond โอ้ไวลี่ ตาย หายากหาเย็นนะครับ จอแดนกับแช็กอันนี้ โอ้มาแล้วนี่ ได้มาเยอะมากแต่คนนี้ก็โอเคนะครับอลานโซมอร์นิ่งแต่ไม่ได้ขอบสีทองผมก็ยังยิ้มกว่า rookie card นะครับลานโซมอร์นิ่งนะครับ อันนี้โอเคทีเดียวไทม์กรูเกียร่าโอ้โหนี้ออกมาบ่อยเหลือเกิน โลยแดเนียลส์ เปลี่ยนฝั่งเลยครับเปลี่ยนฝั่งสตีฟ บาร์โด สกอตต์วิลเลียมส์ เจมส์เวิร์ดี้นี่คนนี้ก็เริ่มแล้วครับ checklist แปลกไหมครับว่าคุณต้องผมก็งงเหมือนกันนะว่าช่วงนี้ checklist นะครับของรุ่นเก่าๆเนี่ย ทำไมมันมีราคาผมยังไม่เข้าใจแต่ต้องเก็บ <laughs> แอนดรูแลงขอให้มีชื่อมั้ง ชื่อของผู้เล่นน่ะดังๆมั้ง โรแลนโดแบล็กแมนนะครับ มาริโอเอลลี่ เฮ้ยทำไมไม่มีจอแดนไว้ออกมาเลย เจฟโฮนเซก แดนมาร์ลี มาร์คแจ็กสัน เฮ้ยโอ้โหลาฟอนโซ เอลิสทอง แล้วก็เดลเอลิสนะครับ ตายตาย ตาย ซองสุดท้าย โรเบิร์ตแพ็ค วิลเลียมเบดฟอร์ด โดนัลด์รอยโย ดเวนคอสเวล ราฟาเอล โอ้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 เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม วู้ วิ มาแล้วจ้า นี่แหละครับไมเคิลจอร์แดนมาแล้วจ้า เดี๋ยวก่อน ใบนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องเก็บแน่นอนเดี๋ยวก่อนครับท่าน เดี๋ยวก่อนโอ้ยซองสุดท้าย ซองสุดท้ายเอาแล้วซองสุดท้าย checklist เก็บไว้ก่อนไม่สนแล้วอันอื่นได้หมดแล้วโจบอชเลอร์ เควินลินช์ พอดะ นิกแมคมิลเลนโอ้เนี่ยถ้าได้ของ ไม่ต้องพูดถึง Blue Edwards Rookie เนี่ยดอนแมคมิลเลนอีกแล้ว Corey Williams Eddie Johnson นี่ rookie card แต่ไม่มี Shaquille O'Neal โอเคครับ ได้ Michael Jordan เนี่ยครับ นี่ 50 Point Club นะครับ ขอให้เป็น Michael Jordan นี่ก็โอเคแล้ว ใบนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวต้องมาดูสิ สำหรับวันนี้ ผมมีอยู่แค่นี้มาเปิดให้ดู เดี๋ยวผมยังไม่ลืมนะครับ เดี๋ยวรอบหน้า นี่ ปี 2002 NBA Showdown นะครับ เกมการ์ดนะครับ แต่ว่าการ์ดข้างในเนี่ยแต่ละใบ ถ้าได้ ใบที่เขาเรียกว่า short print นะครับ หรือว่าผลิตมาน้อย ราคาก็ไม่เบานะครับ ไม่เบาทีเดียว สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน กับ Michael Jordan สวัสดีครับ